บทกรณียเมตตาสูตรแบบย่อบทสวดว่าด้วยการเจริญเมตตาพรหมวิหารเมตตัญจะสาภาโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอาปะริมานังอุทังอโทจะติริยันจะอะสัมภาตังอะเวรังอะสะพัตังทิดทันจรัง นิสินโนวาสะยานโนวายาวตัสะวิคตมิทโทเอตังสะทิงอาธิทเทยะพรมเมตังวิหารังอิทะมาหูทิถินจาอานุป,ปาคัมมะสีละวาทัสสะนีนา สัมปัโนโนกาเมสุวิเนยะเคทังนหิชาตุคพภะเสยยังปุณเรตีตี